บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีใช่ป่ะ
เป็นยาเสพติดเนี่ย
แต่ว่าสูบยาเส้นดีกว่า
อืมยาเส้นก็ยิ่งเหมือนกัน
<laughs> แล้วมัน
มันเป็นยังไม่เป็นนี่
เออทำยังไง แล้วมันทำยังไง
ก็ไม่ทำยังไงก็ทำอย่างนี้ก็แหละ มันไม่มียาเหมือน
แล้วมันม้วนยังไงอะ
ตอนม้วนน่ะ เดี๋ยวก่อน เก็บนี้ ตอนม้วนเหรอ อืมของนั่นหนุน
บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีใช่ป่ะ
อ่า ไม่ดี แต่มันก็คนก็กินอยู่ <laughs> มันไม่ดีก็กินอยู่ เนี่ยเนี่ยแต่ยายไม่ใส่ยานะ
แล้วล่ะ
ฮะ
อืม
ใส่
โอ้ย
ใส่เนี่ย ก็เสริมเจ้าหนูอะปาดหล่นเนี่ยเสริมเนี่ยเนี่ยน้องไอ้
อ่ะ
เออ
บุ้มไปกัดแล้ว
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกี่โมง
สามไป
ยังมาคนมานั่งยังครบ
กิ๊กอะไรกิ๊กอะไรนะ
กิ๊กกิ๊กบุรี
กิ๊กกี่ทีอะ
กิ๊กไปเรื่อยๆนี่นี่นี่ อ่ะ เออยังหมาจังหวะไม่ซิวนู้นน่ะ พวกกันมาเจ้าจับกับไอ้เขาไปน้ำพุร้อนกับหมาในตัวนี้น่ะอืม แล้วโจรยิงกับยิงไม่พายุเฮือนน่ะ
เราก็จุดสูบได้เลย
อืม
<laughs> สูบแค่ใบนี้
เอาไม่ใช่ อันนี้ไม่ไม่มียา ก็คือยิงปันบุรีพอแล้วถ่ายรูปพอหมด มีอย่างนี้อ่ะ
มันมีอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่มันไม่มีใส่ยา
เดี๋ยวเราโกรธไหมอ่ะ
ไม่ได้ใส่ยา
บอก
เอาแล้วฮะ
ยายเพ็ญบอกว่าเออสูบบุหรี่ไม่ดี
อืมไม่ดีก็สูบอยู่
สูบบุหรี่ไม่ดีก็สูบ